วันนี้ขอมาแนะนำ Belial หรือ Demon น้ำในการใช้งานใน World Arena ผมใช้มันไต่ถึงระดับ สาม แดงได้แล้วเชียวนะ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอ่า World Arena ซีซั่นปัจจุบันนะครับณวันที่อัดตอนนี้ผมขึ้นไปถึงระดับ สาม แดงได้แล้วนะครับ เช็คอิน สาม แดงไว้ที่เรียบร้อยนะครับ โดย monster หนึ่งตัวที่ผมใช้มันด้วยในการไต่เนี่ย นั่นคือ Belial หรือ Demon น้ำนั่นเอง เพื่อนๆถามกันมาค่อนข้างเยอะครับว่าเอ้ยพี่ Belial หรือว่าเจ้า Demon น้ำเนี่ยมันปั้นยังไงบ้างใช้ใน World Arena ไต่ถึง สาม แดงได้ยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่า Belial เนี่ยเป็น monster สายโจมตีที่ อยู่ในหมวดของการตั้งรับได้ความเจ๋งของมันอย่างนี้นะ คือเกมที่ผมจะ pick Belial มาเนี่ย ผมจะใช้ Leader Skill ของมันแน่นอนนะครับ ผมถึงจะ pick มันมาใช้นะฮะ ก็เป็นเกมที่ตั้งรับนั่นเอง หลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย res มันจะ work จริงเหรอพี่คำตอบใช่ครับ คือ work ครับ คือถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเราดูภาพรวมของเกมนะฮะ Lead res ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนสถานการณ์ของทีมฝั่งศัตรูที่เป็น ซี ซี เนี่ย ได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ อ่ะ ก็หลักๆของมันคือข้อดีของมันคือตัวตัว leader skill ของมันเนี่ยแหละฮะ และมันมีความสามารถในการตีทะลุ def ด้วย เลยทำให้มันสามารถที่จะฆ่าพวกตัวสำคัญสำคัญอย่างเช่นพวก arc แสงเงี้ย กระโดดท่าแบบตายแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วเอาท่าสองโดดกระซวก arc แสงทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะครับ เป็นตัวที่น่ากลัวมากทีเดียว นะครับสำหรับ Belial นะครับผมทำ stat ประมาณนี้ทำเลือดให้มันน้อยที่สุด พอเลือดมันน้อยที่สุดเนี่ยโอกาสในการที่มันจะสามารถใช้ท่า สอง ได้รุนแรงเนี่ยมันมันก็จะเยอะไปด้วยนะครับแล้วก็ทำ attack เยอะๆทำ speed เยอะๆ crit rate crit damage เยอะๆนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็นี่ rune มันประมาณนี้ผมทำเป็น EX กับ counter นะ เวลา counter มันก็ counter ถือว่าแรงอยู่นะครับแรงอยู่เพราะว่าในการท่าหนึ่งของมันเนี่ยเวลามันเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะดูดเลือดจากจากศัตรูมาด้วยนะครับด้วยท่าหนึ่งมันเนี่ยมันมันดูดเลือดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูที่เหลือเนี่ยแล้วตีเป้าหมายเนี่ยก็ถือว่าดูดได้ค่อนข้างเยอะในช่วงแรกๆเลยนะครับก็ไม่น้อยนะฮะ นี่ฮะ rune ก็จะเป็น damage ล้วนๆเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ ท่าสองเนี่ยเป็นท่าที่ จะท่าสองในการใช้ Belial หรือ Demon น้ำเนี่ยผมจะเก็บมันไว้ใช้แค่สองจังหวะก็คือจังหวะเปิดเกมมาเลยต้นเกมเนี่ยผมได้เปิดก่อนผมมี buff attack เนี่ยผมจะกระโดดกระโซกเลยปึ้ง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 ใช้ไปเลยนะครับ ใช้ได้ใช้เลยแต่ในจังหวะที่มันใกล้ตายแล้วเนี่ยยิ่งมันใกล้ตายเท่าไหร่เนี่ยท่านี้มันก็จะยิ่งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ไม่ต้องอ่าไม่ต้องสงวนเอาไว้นะครับแต่ก็จะมีจังหวะบางจังหวะที่ต้องระวังนิดนึงอย่างเช่นแบบจังหวะที่แบบดูแล้วศัตรูเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายในการมาเล็งเนี่ยมาเล็งที่เจ้าตัว Demon น้ำของเราเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยให้เลือกใช้ท่าสองได้ได้แล้วแล้วเก็บเอาไว้ใช้เมื่อตอนที่มันตายและฟื้นกลับขึ้นมานะครับก็ดูดีๆนะฮะ นี่ฮะ Revive a little เอช พี อันนี้ก็ ก็พอมันตายครบ สิบสอง turn มันก็จะกลับมาพร้อมกับ เอช พี หนึ่ง แล้วก็ Attack Bar หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านี้ตัดได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้องรอพวก อี เอ็กซ์ ด้วยด้วยนะ อันนี้นะครับ อ่า Awake แล้วได้ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้มันทำ crit rate ง่ายด้วย ตัวนี้เจ๋งมากนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนะครับ ตัวอันที่ผมใช้นะครับ My Replay นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้นะ Belial อันนี้เขาใช้เขาเขาใช้เต่าแสงมานะครับ ผมก็เลยเอาธาตุน้ำมาเห็นไหมผมเพิ่ม res ด้วย เพื่อที่จะเอามาแก้เจ้าตัวโพไซดอนธาตุไฟนะครับ โพไซดอนธาตุธาตุไฟเนี่ยโอกาสในการถ้าเกิดว่าเราใช้ lead res ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีความหมายว่ายังไงคือคือ ความเห็นไหมความสามารถในการจิ้มเนี่ยของโพไซดอนไฟเนี่ยจะจิ้มได้ยากขึ้น นี่คือ arc ไฟผมอะ res แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าบวกกับอ่า leader skill ของไอ้เจ้าตัว Belial เข้าไป มันก็จะเป็นเท่าไหร่อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมพอแทงไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับ เกมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักเกมนะครับ อ่าเกมนี้ก็ Belial อีกแล้วเห็นไหมเอา Belial มาแก้โพไซดอนธาตุธาตุธาตุไฟนะฮะ นี่เห็นไหมมัสเคร จินผม res ก็ไม่เยอะนะ เห็นป่ะมัสเครนี่แทงแบบอัดแทบจะไม่เข้านะครับ เนี่ยแต่ว่าก็คือเนี่ยคือเปลี่ยน เนี่ยเปลี่ยนเกมเห็นไหม res เยอะมาก res ติดแบบทำให้แบบฝั่งศัตรูเนี่ยที่เป็น ซี ซี เนี่ยลุกได้ยากขึ้นมาก ในภาพรวมของเกมเนี่ยดีดีมากเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำกันคือผมจะใช้เมื่อตอนที่ผมจะใช้ lead ของมันเท่านั้น เนี่ยแล้วพอมันเป็นธาตุน้ำปุ๊บอะเห็นเห็นไหมฮะ มันทำ damage ได้ด้วย นอกจากมันทำ damage ได้ด้วย มันยังแบบเพิ่มอ่าเพิ่มโอกาสให้ทีมเราอะติดนู่นติดนี้ได้น้อยลงนะฮะ เนี่ยเห็นไหมกว่าอุกกว่าอุกกาบาตจะทำให้แบบ stun ได้ได้หมดทุกตัวเนี่ยก็ยากขึ้นหน่อยนึงยากขึ้นหน่อยนึงแล้วหลับต่อด้วย อันนี้ก็ยอมไปนะฮะ เนี่ยแต่แค่จังจังหวะที่เขาแทงเนี่ยโพไซดอนแทงเนี่ยแล้วแทงไม่เข้าเนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนเกมได้เยอะละนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ผมมองว่าถ้าเกิดโพไซดอนเนี่ยเหลือตัว ซี ซี เนี่ยมันตายไปปุ๊บเนี่ยผมจะทำเกมง่ายขึ้นทันที แล้วผมปล่อยไอ้เจ้าวูฟแสงไปเลยเพราะว่าวูฟแสงเนี่ยคือ หนึ่งมันมันมันฆ่ายากเห็นไหมแทงมา res อย่างเดียวเลย res อย่างเดียวเห็นไหมฮะ พอแทง res ปุ๊บนี่ผมก็เอ้ยโชคดีสบายแล้วอย่างนี้เล่นทำเกมได้ง่ายฟีนิกซ์ผมก็ไม่ก็ไม่ตายด้วยนะฮะ เนี่ยผมปล่อยวูฟไปเลยเพราะว่าวูฟ late game เนี่ยมันทำ damage เราได้น้อยมาก ปึ้ง นี่ครับก็ เหลือธาตุน้ำสามตัวสบายละ demon ก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับ demon ฟันฟันไปเรื่อยๆส่วนใหญ่คนที่จะเก็บ demon เนี่ยเขามักจะเก็บท้ายๆเพราะเขาจะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมันมีโอกาสที่มันจะฟื้นกลับมาตีได้ด้วยอะไรเงี้ยครับมีความไม่แน่นอนอยู่เขาก็จะพยายามเก็บสุดท้ายกัน นะครับ ปึ๊บนอนหลับหลับก็หลับไปนะฮะไม่เป็นไร นี่ก็ปล่อยให้เขาตีไปเรื่อยๆ พัว นี่ผมก็ตีท่าหนึ่งไปตีท่าหนึ่งไปเรื่อยๆพอ demon ตายผมก็กะว่าเนี่ยพอมันกลับมาปุ๊บมันก็ยิงท่าสองต่อได้เลยยังไงผมก็ได้นะฮะเนี่ยหรือมันก็ใช้ไปเลยก็ได้เพราะอันนี้มันแบบเลือดมันเหลือแทบจะขีดเดียวแล้วนะครับ นี่นะครับวิธีการใช้ Belial หรือว่า demon น้ำในแบบของผมนะครับก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่เอาไว้แก้สถานการณ์ของเกมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเจอกับพวกตีทีม ซี ซี นะฮะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เปลี่ยนรูปของเกมได้ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมเราทำ damage ได้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมอย่าลืมนะครับเติมเงินถูกนะครับเติมกับ powerpay บริการดีนะครับผมรวดเร็วทันใจเติมได้ที่ powerpay นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย